คนที่คุณห่างออกมามาดูหน้าไพ่นี่นะคะ คนที่คุณห่างออกมานะว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในหน้าไพ่ อาจจะเป็น รักที่ เป็นรักทางไกลนะคะ หรือว่ามีความแตกต่างกันมากๆในหน้าไพ่นี้นะ อาจจะรักกับชาวต่างชาติหรือว่ารักอยู่กับ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ อืม ถามว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างในวันที่คุณห่างออกมา พี่หมอเห็นการเดินหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า มันเป็นการหันหลังให้แบบไม่ได้อยากจะออกจากความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คือมันมียังยังมีความรักแล้วก็ยังมีความคิดถึงคิดถึงมากๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นการรอคอยเขารอนานเกินไป หรือเปล่าในหน้าไพ่นี้ เพราะว่ามันมีความไม่ยุติธรรม แล้วก็มีระยะทางมากั้นความรักของคุณกับเขาในตอนนี้ค่ะ พี่หมอเห็นว่าคุณพยายามอยู่ในความสัมพันธ์ พยายามมาก ที่อยากมีเขาร่วมชีวิต เขาอาจจะให้ความหวังคุณไว้เยอะพอสมควรนะคะ อยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ อยากดูแลคุณ เป็นห่วงคุณโน่นนี่นั่นจนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะคะ แต่ในวันที่คุณห่างกับเขา หรือว่าเขาเดินออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว เขากลับคิดถึงคุณในตอนนี้นะ เหมือนตายทั้งเป็นนะคะ ที่ความห่างครั้งนี้เหมือนว่ามันจะจบแล้ว รู้สึกแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าพี่หมอเห็นว่าคุณกับเขามีความรักให้กันจริงๆ มันเป็นไพ่สองถ้วย แล้วก็มีความ มีความรัก คืออยากให้เป็นคู่จริงตัวจริง ของเขาจริงๆนะคะ อืม เขาอาจจะ เป็นคนที่ มีฐานะที่มีความมั่นคงมากๆนะ คนคนนี้นะคะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ข้อนี้ก็ได้ด้วย บางคนอาจจะรู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่มีคนค่อนข้างที่จะมีฐานะนะคะ พี่หมอเห็น ความคิดถึงแล้วก็อยากมาหาคุณ ในสิ่งที่เขาเคยพูด คืออยากมาหาคุณจริงๆ ถามว่าคุณกับเขาตัดขาดกันได้ไหมตอนนี้นะคะ พี่หมอยังเห็นพลังงานของคุณกับเขาเชื่อมโยง ถึงแม้ว่าจะนิ่งเงียบ คือเงียบมาก ไม่ได้คุยกันเลย บางคนบางคู่นะคะ คือไม่ได้คุยกันเลย แต่ว่า ยังเห็นว่า มันเป็นความคิดถึงมากๆ พี่หมอเห็นว่าเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ลืมคุณยังไม่ได้ปลดล็อก ข้อนี้ ว่าเขาจะปล่อยคุณไปน่ะคือพี่หมอเห็นว่าเขายัง ยังถูก มัดไว้ กับคำ บางคำหรือว่าประโยคบางประโยคที่คุณกับเขารู้กันนะคะคืออยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยคิดถึงยังรักเป็นห่วงมากๆอะไรประมาณนี้ที่ทำให้เขายัง ยังนึกถึงคำพวกนั้นหรือว่าคำสัญญาของคุณกับเขาที่มีต่อกันนะคะ ว่าจะดูแลกันไปตลอด เขาอยากทำให้มันเป็นจริงอยู่นะแต่ว่า อาจจะจบลงไปแล้วค่ะคือมันเป็นการหันหลังแต่ว่าบอกในหน้าไพ่บอกว่าเป็นการหันหลังให้แค่ชั่วคราวเท่านั้น คุณมีเกณฑ์ที่เขาจะวนกลับมานะคะ ในหน้าไพ่นี้นะเพราะว่าพี่หมอเห็นว่ายังเชื่อมโยงจริงๆยังรักกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วแต่ในความรู้สึกของคุณคุณคุณรู้ว่า ในบางครั้งคุณมีความคิดถึงเขาอยู่ดีๆคุณไม่ได้นึกถึงเขาเลย แต่มาวันนี้คุณรู้สึกว่าวันนี้ทำไมมันคิดถึงเขาจังคือมันมีพลังงานนี้เข้ามา รู้สึกเจ็บปวดหัวใจในตอนที่คุณคิดถึงเขา คือพลังงานของเขากำลัง คิดถึงคุณอยู่ มันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงคุณว่าคุณคิดถึงเขาด้วยประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกนั้นนะคะ พี่หมอก็เห็นประมาณนี้ค่ะ